มาต่อพี่น้องครับ หาก็ได้หาคลิปอยู่บัดนี้เอาจะสิบคลิปจะเป็นครับได้อีกห้าคลิปเก็บตกไปเรื่อยๆครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะน้ำแข็งใสบอจ้า
สวัสดีครับดาวลูกไก่ดาวลูกไก่ฮะแก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วละยี่สิบบาทเอง ไม่ไม่อันภาษาลาวเขาเอื้นว่าจะไหน
ฮะ
เก้าบาท
เศร้าบาท
ต่อได้ป่ะครับ
อันไม่ต่อเราแถมค่ะซื้อน้ำแข็งใสหนึ่งแก้วแถมแก้วแล้วก็หลอดแล้วก็ช้อน
แถมยังไงครับ โอ
ใช่แถมฟ้รีเลยไม่คิดตังค์
ชอบชอบชอบของแถมของฟรีนะครับ
ฮะ
<laughs> วันนี้ขายได้กี่แก้วแล้วครับ
อันไม่รู้ว่าอันดูตัวขายได้กี่แก้วล่ะ
ไม่รู้แล้วลุงตู่ก็เพิ่งมาเนาะ
อ้าว จบแล้ว
<laughs> เอากระถอมดาวลูกไก่กันเป็นคนขายเนาะ
แค่นี้แหละอะไรสดน้ำลุงตู่ก่อน
อืมโอ้อยากกินอะไรเนี่ยอยากกินอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเนี่ย
อุ้ยผัด
ม
ผัดโอ้อียากกินผัดหมี่เด้พี่น้องครับ
ผัดอะไรไม่รู้ มากินน้ำกันเด้อค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว
สวยสวยสวย
หนูเสียสละหนูกินเส้นแล้วพี่ๆทุกๆคนก็กินผัก
ฮะ หมูกินเส้น บ่เออ <laughs> เข้าใจพูดดีว่ะเออแก๊งดาวลูกไก่ครับนี่เอาไม่ได้ซ้อมเลยหนูวันนี้
ค่ะเพิ่งพักซ้อมเสร็จ
วันนี้แสดงว่าวันนี้ซ้อมสองรอบแล้ว
ใช่ไม่ ใช่เช้ากับไอตอนบ่ายกับตอนกลางคืนรอบดึกถึงเที่ยงคืนเลยดิ
ถ้าถ้าซ้อมอีกก็จะเป็นสามรอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
รอบที่สามใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะเราจะมีพักเบรกพักเบรกให้เราหายเมื่อย
อ๋อ
วันนี้น่าจะรันสคริปต์หรือเปล่าเห็นอาจารย์รุ่นตีมาเต็มอยู่
อืมใช่ใช่ใช่ได้กินได้กินของฟรีกี่รอบแล้ววันนี้
หนูยังไม่ได้กินของฟรีเลยวันเนี้ย
ยังไม่มีคนเหมาอยู่
ไม่มีเล
อ้าวป้าหน่อยไปไหนป้าหน่อยไม่ไลฟ์สดขายของป้าหน่อยนี่
ยนะคะ หิวมากนะคะใครอยากสนับสนุนน้ำแข็งใสที่แสนเย็นอร่อยอร่อยซ้อมมาเหนื่อยๆก็กินน้ำแข็งใสก็สนับสนุนได้มีเครื่องดื่มมีน้ำโค้กมีนู่นนี่นั่น
โอ้ย อืม อืม อืม
แล้วก็ลูกชิ้นนึ่งก็มี
อืม โอ้ยสุดยอดเลยดาวลูกไก่ช่วยโปรโมทแม่กับพ่อขายของสุดยอดเลยครับจวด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 เอาฮะอุตส่าห์กำลังพูดความมันอยู่แต่อยู่ตรงนี้เอง
นะคะ กำลังเอาเพื่อนมาหน่อยแม่ก็อยู่นี่
<laughs> เจ้าของร้าน สวัสดีครับป้าหน่อยครับสายจวดครับได้กี่คลิปแล้ววันนี้ครับ
คลิปเดียวนั่นแหละคลิปรถเนี่ย
คลิปเดียวเออเอาจวดอันนี้ได้ห้าคลิปได้ดิ
แต่ ตัดตัดก่อน เพราะว่ามันมันตั้ง
ไม่ต้องตัด
ตัดออกไป
สิบกว่านาทีไง
เออไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ย้อนว่าอยากใจมันตอน
ต้องตัดแล้ว
ลงไปเลย
กัน
ลงแล้วเนี่ย
อยาก
เอาก็ทำเป็น
ไปคน
ไม่ยังไม่ได้ลง
อยากอายเลิกกันกับ
เออ
แต่รถยังไม่ขึ้นไง
เขาอยากคันว่าไอเลิกไปอยาก
เพราะว่ามีช่องนี้ต่อก็เลยบอกให้ไปมาติดตามช่องนี้เพราะอันนี้ได้หลายนาทีแล้ว
สาวไอสิเคลียร์เอา
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย
ถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ด้วยกัน
ตั้งแต่เขามาเออเขามาไม่ตะตอนเอาขึ้นถ่ายใหม่ใช่ไหม
อืม ถ่ายมาเลยถ่ายไปเลยแล้วเขาจะจัดการให้ถ่ายหลายช่องช่วยกันตอนนี้อาจารย์นักดนตรีเขาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอืมอืมกินข้าวกินน้ำแล้วครับนี่เด้อกินไม่กินชั่วโมงนี้แหละให้แม่นเจ้ยจัดการให้สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
คุ้นๆหน้าตาเนี่ยคุ้นๆไหม
แม่น้องนิกมาจากคลองโคนมาอีกแล้วจ้า
มึก บ่เออจดจดจดมากับใครครับมะ
จ้ามากับพ่อ
อ่าอ่าอ่า
เห็นน่ะเพิ่นอยู่รถหมู่บ้าน
บ่
ถ้าแดนเซอร์พากันลุกยู่รถ โอ้ยมาเบิ่งรถไปดูนะว่ารุ่นซอยโกง
เออ เออ <laughs> เออซอยให้อยู่ให้กินพ่อแม่ตรงนี้ครับแม่ยังครับซื้อแม่ยังเกาะ
แม่นี่
แม่นีครับผมแม่นีแม่นุกนิกครับผมมาจวด มาเลาะเบิ่งความเคลื่อนไหวต่อรอบอ่าสำนักงานครับพี่น้องครับถึงสภาพยางเลาะเบิ่งรถครับ ทางพี่กับกำลังสิดึงรถนะครับพี่น้องครับ ขึ้นบ่ขึ้นมารุ่นกันได้พี่น้องเด้อตอนนี้ครับ นำทีมงานโดยผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับกำลัง จัดแจงนะครับ เออ เอาเอามาทั้งพี่ครับ เราตู้กับมือครับ ทางฝนมาตกสิเบิ้งหกล้อครับโอ้ยสตาร์ทบ่ติดคือกันครับ โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วครับเปิดแฟลชจะได้กัน โอ้ยแบตเตอรี่สิเมิดแล้วนะครับ แบตออนแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยจบบ่เนาะคลิปนี้นะครับ จบบ่จบบ่ครับคลิปนี้ครับ แบตเตอรี่ออนแล้ว กลับมาอีกรอบสองแล้วครับรอบสองแล้วครับ จานโดนเมื่อยบ่จานโดน น้องโม่ไปใส่น้องมาเนี่ยคือให้คุณแม่พรมาถ่ายคลิปเนาะ
ทางนี้เหรอหนูเห็นมาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไหนแล้ว
เออ โอ้ไลฟ์สดดีเว้ย
หนูเห็นมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไหนไล่เลยค่ะ
เออ
ตะเปะ เป็ดน้อยมาหรือยังอันนี้หนูก็ไม่รู้แต่หนูเห็นแกมาแล้วกับกับช่างภูมิช่างแต่งหน้านะคะ
เกิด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 
แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> สกอยครับนี่โอ้ขับรถคันบางไงได้สกอยเฮานี่จวดจวดวันหลังซ้อนท้ายเลยนะ
โอ้ รถมินิคัส
วันหลังขอซ้อนท้ายนะวันหลังนะ
หนูจะพาพ่อล้มเหมือนกัน
<laughs> เออ เอาถ่ายคลิปไปดู จวด โอ้ สักทีนะฮะที่แบตเตอรี่ไปสิเมิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอา บริษัทเพราะว่าเดินทางไป ครับอาจารย์นักดนตรีก็เลยบ่มีเวลาชาร์จแบตเตอรี่ แต่ว่าก็ถ่ายเวลาคลิปแล้วแล้วจะทยอยลงให้พี่น้องครับพี่น้องครับ มักแต่น้องปล่อยนะครับนี่เฮ้อ เฮ้อเฮ้อมันหยังละบัดนี้มันหยังละบัดนี้เฮ้อ เฮ้อผู้ใดน่ะหมูป่า <laughs> อย่ามาว่า อย่าว่าลูกสาวข่อยเด้อลูกสาวข่อยน้องปอยนี่เออเออ เออเออ เฮ้อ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  เฮ้อ <laughs> เออ เออเออ
ตุ๊กตาผู้ใดมาแจก
<laughs> ลูกสาวลูกสาว
อ๋อหนูคือประเดี๋ยวจะมูตุ๊กตา
อืม
สามีบ่อึดดอกค่ะ
<laughs>
บ่แม่นอย่างเดมีปัญญาซื้อบ่ต้องเอาของไผ่
เฮ็ด เฮ็ดหยอกซื่อเฮ็ดหยอกเฮ็ดหัวเฮ็ดม่วนกันซื่อครับพี่น้องครับ อืม
ว่าเขาบ่รู้ตัว
ก็ได้รักกันอาจารย์ตะกร้อเฮา ยังซ้อมอยู่อาจารย์ตะกร้อเฮาเนี่ยโอ้ นำทีมงานโดยพี่ทูนครับแซมหลายสมัยเลยพี่ทูนครับ จวดอย่างเดียว เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งรถเด้นะครับว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับจะเบิ่งอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ เอา เดี๋ยวสิพาช็อตเด็ดคักๆมื้อนี้ครับย่านพลาดช็อตเด็ดอยู่เพราะหยังบ่ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่สิหมดแล้วนะครับพี่น้อง โอ้คึกคืนอยู่ครับมื้อนี้ครับคนกันเป็นอันหลายครับ รอบสามรอบสามสวัสดีน้อง
หนูเป็นคนทุกที่ค่ะ
อาอายได้การอาอายครับ ลิงอะไรนะธนูบ่เรื่องอะไรนะ
ค่ะพ่อ
ธนู
มาเจอของใคร
อะไรนะ
ขอก่อนหน่อยได้ไหม
ของใคร
ไม่ได้ให้แต่ผู้ชายก่อน
ให้แต่ผู้ชายก่อน
ใช่สิไอมันเก่าแล้วนี่
เออ เอา
ทำไมบอกว่าอะไร
ผมรอขึ้น ค่าอย่างน้อตอนนี้ครับ
ซอยน้องบ้านพี่น้อง
อืม
ตอนนี้แหละ
อันยี่สิบสาม
<laughs> อาอาย
เดี๋ยวฟังกับมันยืนอยู่ โหลดบ้างโหลด
การละมาจะโดดนะขึ้นได้จะโดดแล้วครับ ไม่ต้องเสียเวลารถไถรถสิบล้อ เนาะไม่พร ถ้ารถคันนี้มาตั้งนานขึ้นตั้งนานเลยเด้ อันนี้เสีย
เอาเขาไม่ได้บอกให้ทำนี่
เสียเวลารถไถเสียเวลาสิบล้อหกล้อโอ้ย
หาเองว่าจะหาเองแต่เขาก็ มีเครื่องเข็นแหละล่ะ
อะฮะ เออโอ้ย
ใช่ อันนี้เนี่ย
เสียหลายรอบ
เราโทรไปบริษัทเลย
เออ
แล้วเขาก็ส่งลูกน้องเข้ามาเลยเนี่ย
เนี่ยถ้าเอามาตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมมันขึ้นตั้งนานแล้ว
เอ อมันอยู่สภาพไหนเขาก็เอาขึ้นได้
เออยังไงเขาได้หมด
เออ เขาก็บอกว่าเขาสีเฮ็ดเอง
เออ <laughs>
นางก็นู่นนี่นั่นอยู่นั่นเขาสิเฮ็ดให้ล่ะ
เออ <laughs>
เห็นว่าเฮ็ดแล้วก็บ่แล้วคือเก่า
เอา มารถจนพังหมดแล้วดิ
เออใช่ไหมเฮ็ดแล้วก็บ่แล้วเฮาคือเก่าแหม
ครับ
ทีนี้ดูท้ายรถอยู่ตอนนี้น่ะจมลงหมดแล้วน่ะ
เอาก็จะบอกว่าเสียเวลาหลายรอบ
เออเสียเงินหลายรอบ
เสียรอบเงินแล้วก็เสียเวลาหลายรอบ
ใช่
อันนี้จบเลย
อ๋อจบไปดิจบตั้งแต่มาขันมารอบแรกจบตั้งนานแล้ว
เนี่ยเท่าไหร่ก็เราก็ไม่ได้ว่าได้ว่าแต่ว่าเพื่อนเนี่ยมัน
ครับ ครับ
อันนี้นี่มันเพื่อนไปแต่นี่ก็ ดูท้ายรถสิทีนี้น่ะ
อืม โอ้พังหมดแล้ว
เล่นเลยเล่นเลยโกะไปช่วยกันยุรถบัสโอ้ยยุมา คนสิบคนยี่สิบคนก็ยุมาแล้ว
ฝนก็ตกดีจนพังหมดเลยพื้นก็จนเละหมดเลยพื้นนี่โอ้พี่น้องครับ
เนาะ มันก็เหมือนเดิม เนาะ
อัง คันฝนบ่ตกก็คือสิบ่มีอุปสรรคหลายปานนี้นะครับ
เนี่ยเขาบอกน้ามายุเคยพร้อมเลยนะคะเขาบอกน้ามายุ เขาบอกพี่สาวมายุนะคะทุกคน รถเร็วกว่าวิ่งอีกดึงดึงเลยเนี่ยชักเขย่อเห็นไหมมีเชือกให้ด้วยก็มี
อืม
ตามจริงแรงกระเทยก็ยกขึ้นก็ยกขึ้นนะ
หือ
กระเทยก็ยกขึ้นนะ
อืมเดี๋ยวกระเทยแรงเลยผู้ใหญ่บ้านว่ากระเทยแรงกระเทย นะตามมาทางซุ่มต่อนะครับพี่น้องครับ
ได้
เลาะไปเลาะมาจะดีนะครับพี่น้อง แบตเตอรี่ต้องตู้สิเมตรแล้ว ติดตามต่อต่อไปครับโอ้ ป้าหน่อยกับพ่อป้าหน่อยไปเอาซอยกันหาอยู่หากินสร้างรายได้ป้าหน่อยสู้ๆแบตเตอรี่จะหมดแล้วแบตเตอรี่จะหมดแล้วเนี่ย
สอง สอง สองคลิปนี้เลยยังไม่เห็นรถขึ้นเลย
เออ เราถ่ายไปเรื่อยแบตเตอรี่จะหมดแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็จะหมดแล้วเนี่ย แม่สุภาพอยู่ไหนมาเนี่ย เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปอีกแล้วครับ ขอบคุณหลายที่